เมื่อยังเด็กยังเล็กนัก ลูกได้ฟังเรื่องตำนาน กล่าวขานถึงเทวดาที่อยู่บนดิน ไม่ได้มีร่างสูงใหญ่ ไม่มีปีกจะพอบิน แต่ได้สร้างแผ่นดินพื้นนี้ที่ชื่อว่าประเทศไทย ให้พวกเรามีพอกิน ให้บนดินมีต้นไม้ ให้มีสายน้ำไหลฉโลมลงอ่าง
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้บนฟ้ามีฝนตก
เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ
ชื่นชมใจจนไหลริน
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
ออกจากตาด้วยความตื้นตันของคนไทย
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในวันนี้
ด้วยจิตใจ
ข้าพระพุทธเจ้า
อันภักดีในบารมีอันยิ่งใหญ่
นายสรศักดิ์ ศรีบุตร ประธานในพิธี
อยากจะทำให้พ่อภูมิใจสักครั้ง
พร้อมด้วย คณะ
ด้วยสรรพสิ่งที่ร้อยเรียง
ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาในกลุ่มโรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษา
เพียงให้พ่อรู้ได้
ประกอบด้วย
ว่าลูกพ่อยัง
โรงเรียนหนองปรือพิทยาคม โรงเรียนบ้านห้วยหวาย และโรงเรียนบ้านหนองสลาย ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้
จะขอ
พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ลม หายใจ จากนี้และตลอดไป
ได้ทรงดำเนิน
ชั่วกาล
ดำรงมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม
เพื่อเป่า
และยึดมั่นในปฐมบรมราชโองการ
ร้องก้อง ไกลใช้ใจ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชน
ค้าน ว่าลูกได้เกิดในรัชกาลของพระองค์
ชาวสยามนานับประการ ญาติพระเสโทอันเกิดจากการที่พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่เสมอมา แม้นพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรจะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่โครงการพระราชดำริยังคงเปรียบดุจดังแสงสว่างที่คอยชี้นำทางในการดำรงชีวิตแก่ปวงประสบนิกร
จะขอ
และยังคงสถิ ในดวงใจของเรา
ลม หายใจ
ประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน
จากวันนี้และตลอดไป
สนองพระมหากรุณา
ชั่ว กาล เพื่อเป่าร้องก้องไกล ใช้ใจขับขานว่าลูกได้เกิดในรัชกาลของพระองค์ เพื่อให้ลูกหลานไทย ได้สืบสานตามรอยเบื้องพระบาทองค์ภูมิพล อยากจะขอน้อมใจ ลงกราบกราน ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป